สวัสดีครับ วันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลย จะพาทุกท่านมาดูสาธิตการซักผ้านะครับ โดยใช้เครื่องซักผ้า Electrolux นะครับผม ขนาด เก้า กิโลกรัมนะครับผม เครื่องซักผ้าตัวนี้ก็ เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับผมนี่นะครับ เอาเสื้อผ้าที่จะซักใส่ข้างด้านหน้า ของเครื่องซักผ้านะครับผมนี่ก็คือปุ่มปรับอุณหภูมิต่างนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมเปิดฝามานะครับผมแล้วก็ นำผ้าที่เราต้องการซักนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทำการปิดนะครับผมให้ดังตับเรียบร้อยนะครับผมหลังจากนั้นเราก็เติม ในส่วนของ ผงซักฟอกนะครับ ผมใส่ถ้ามีน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ใส่ฝั่งนี้นะครับ ผม ใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมเราก็ดันเข้าไปปิดตับอย่างนี้เลยนะครับ ผมในตับเรียบร้อยนะครับ ผม จากนั้นปุ๊บเราก็มาทำการเปิดน้ำนะครับ ผม กึบนะครับ ผมเปิดน้ำเข้าเครื่องซักผ้าด้านหลังนี้นะครับ ผม จากนั้นเราก็เสียบปลั๊กไฟนะครับ ผมนี่เสียบปลั๊กไฟ กึบนะครับ ตอนนี้ก็เสียบปลั๊กไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมน้ำก็จะเข้าด้านหลังนี่ นะครับ ผมน้ำแล้วก็ ปลั๊กไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ท่อน้ำทิ้งแล้วก็ต่อออกไปข้างนอกเรียบร้อยนะครับข้างล่างนี้นะครับท่อน้ำทิ้ง จากนั้นนะครับ ผมเรามาที่ด้านหน้าตู้เลยนะครับ ปุ่มปรับอยู่หน้านี่เลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้กดเปิดนะครับ ผมกดปุ่มตัวนี้เลยนะครับ ผมตึ้งดึง มันจะดังติดครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มี สัญลักษณ์ขึ้นนะครับ ผมอุณหภูมิแล้วก็ นะครับแรงบิดนะครับ ผมแรงปั่นนะครับ จากนั้นนะครับเรามาปรับเลือกนะครับ ผมนี่ประเภทเสื้อผ้าที่เราต้องการซักนะครับ ผม มีคอตตอนเป็นผ้าฝ้ายเป็นผ้ารวมเป็นอะไรต่างๆนะครับแบบเร็วสิบแปดนาทีก็มีนะครับตัวนี้นะครับนี่ สปินหรือว่าปั่นอย่างเดียวอะไรต่างๆเลือกได้หมดนะครับเบบีอะไรต่างๆก็เลือกมา เราจะเริ่มการซักที่ดารินจะซักก็เป็นแบบ mix นะครับ ผมเป็นผสมนะครับ กดเลือกมาผสมนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ให้สังเกตไฟติดเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เป็นการเลือกในส่วนของ หมวดผสมก็จะขึ้นเวลาขึ้นมาสองชั่วโมงนะครับ เนื่องจากเวลานั้นมันเยอะไปนะครับ ผมเราก็จะทำการปรับเวลาโดยการกดปุ่มข้างล่างนี้นะครับนี่ กดปุ๊บนี่มันก็จะลดลงมานะครับ สังเกตจากตรงนี้ จะลดมาเวลาก็จะลดลงมาด้วยนะครับ นี่ปุ๊บลงมาหนึ่งจุด ชั่วโมงยี่สิบนาที หนึ่งชั่วโมงห้านาทีเนี่ยนะครับ ผม ถ้ากดอีกรอบก็จะมาเป็นเต็มขีดนี่เลย สี่ขีดนี่คือสองชั่วโมงห้านาทีนานไปแล้วก็ปรับลดลงเหลือสามขีดก็จะเป็น ใช้เวลาซักหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาที กดอีกครั้งหนึ่ง เหลือสองขีดใช้เวลาซักหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที กดข้างล่างเนี่ยตัวนี้ครับตรง Time Manager นะครับกดอีกครั้งหนึ่งตึ้งดึง เหลือหนึ่งขีดก็จะหนึ่งชั่วโมงห้านาที สมมติว่าเราเลือกที่หนึ่งขีดหนึ่งชั่วโมงนะครับใช้เวลาซักหนึ่งชั่วโมงห้านาที เดี๋ยวเราก็กดสตาร์ทตรงนี้เลยนะครับนี่สตาร์ทตรงนี้กดตึ้งดึง นะครับ เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ ผมเครื่องซักผ้าก็จะทำงานนะครับ นี่ครับเติมน้ำนะครับ เวลาก็ระบุให้ชัดเจนนะครับ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับห้านาทีนะครับ หลังจากนี้นะครับ น้ำก็จะเข้าเครื่องซักผ้านะครับผม เพราะว่าเราเปิดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใช้เวลาซักหนึ่งชั่วโมงห้านาที นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมพอเครื่องซักผ้าทำงานซักเสร็จมันก็จะมีส่งเสียงเตือนไปนะครับเพียง ก็เอาผ้าออกแล้วก็ไปตากตามเดิมเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการใช้เครื่องซักผ้า Electrolux นะครับผมขนาดเก้ากิโลกรัมฝาหน้านะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเข้า ในส่วนของเครื่องซักผ้าแล้วนะครับผม ไม่ยากเลยนะครับเพียงเท่านี้เองนะครับผมก็สามารถซัก ได้นะครับได้ด้วยตัวเองนะครับสามารถปรับเวลาปรับอะไรต่างๆได้นะครับ ดาวดินก็ได้สอนไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ดาวดินถิ่นเมืองเลยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่นะครับน้ำน้ำลงมาแล้วนะครับ